กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมดู เราก็เอารถมาดูตัวอย่างนะครับ คือคันนี้เป็นตัว Z ครับคุณผู้ชม คันนี้เป็นตัว Z นะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะฮะตอนนี้ใส่แม็กแต่งมาแล้ว นะครับและภายในของตัว Z เห็นไหมมันจะเป็นเบาะหนังหมดเลย นะครับเป็นเบาะหนังหมดเลยซึ่งลูกค้าบอกว่าชอบ X Series แต่เนื่องด้วยตัว Z เนี่ยต้องบอกว่าสเปคเขาสูงกว่านะครับแต่ลูกค้าชอบความหล่อของ X Series เดี๋ยวเราจะจัดการนะครับ ติดสติกเกอร์แล้วก็ใส่สเกิร์ตให้ลูกค้าแต่สเกิร์ตเนี่ยวันนี้ยังไม่มาเดี๋ยวจะได้แค่ติดสติกเกอร์ก่อน นะครับซึ่ง สติกเกอร์นี่สั่งของแท้ศูนย์มาเลยนะครับก็เป็นตัวลายแบบนี้แหละของตัวใหม่นะครับสั่งของแท้ศูนย์มาแล้วก็สเกิร์ตเนี่ย ไม่ได้ใส่สเกิร์ต X Series นะครับใส่เป็น S Sporty นะครับซึ่งลายก็คล้ายๆแล้วกันไม่ถึงกับเหมือนลายเหมือนกันนะลายคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ก็มีแม็กมีอะไรมาแล้วนะฮะใส่แม็กใส่ท่อเรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยว วันนี้เราจะติดสติกเกอร์กันเดี๋ยวไปดูซิว่าพอติดออกมาในเกรดตัว Z เนี่ยแล้วมันจะ สวยได้เหมือน X Series หรือเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าไม่แพ้กันอย่างแน่นอน นี่ อันนี้พี่โมดก็ mark จุดเรียบร้อย นะครับวัดจุดแล้วก็ ดูตำแหน่งจากคันนี้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับคันนี้เป็น X Series นี่มันจะมาทั้งชุดมีหน้ามีหลัง เดี๋ยวผมให้ดูลายก่อน นี่ คันนี้ก็สั่งมาเป็นตัว ใหม่ นี่ ลายเหมือนกันนะฮะเป๊ะๆเลย นะครับเพราะสั่งมาเป็นตัวเดียวกันนะครับให้เป็นตัวใหม่ จริงๆมันถ้าเราจะสั่งตัวย้อนหลังลงไปถ้าบางคนบอกว่าเอ้ยสติ๊กเกอร์ตัวเก่าสวยกว่าอะไรอย่างนี้ก็สั่งได้นะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือลูกค้าอยากให้มันเป็นตัวปัจจุบันที่สุด อันนั้นคืออะไรพี่
เป็นติดตั้งสติ๊กเกอร์ฝากระโปรง กด
คืออะไรนะ
มันตัวเซนเซอร์หรือเปล่า
คืออะไรอะทุกคนดูเป็นไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้อะ น่าจะเป็นการวัดหรือเปล่า ต้องใช้น้ำไหมพี่ ต้องกระจกลงไหมถึงจะชัด ติดฟิล์มเสร็จแล้ว
เนี่ย
อือฮึ ต้องใช้น้ำด้วยใช่ไหม พี่หมด ฉีดเลยไหม ฉีดเลยไหม ติดเลยเนี่ย
เนี่ย
ยากพอสมควร อันนั้นตรง mark ไหม ต้องขยับหน่อย เหมือนจะบิด mark ไปนิดนึงต้องเลื่อนไปทางนู้นนะพี่ ตรงไหม ได้ละ ทางผมได้
เราทาประมาณเนี้ย ว่าก็ให้รู้ระยะห่าง
นิดนึง
อ่า
ก็ไปไล่ข้างล่างนี่มันย่นตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไล่ลงไปข้างล่างต่อ ตรง
ได้อยู่
ต้องเล็งดีๆ
ฮะ เดี๋ยว อันนี้ ได้อยู่นี่ระวังระวังอีซุ
พี่โมดเหมือนบิดมันต้องบิ
หืม
ดมา
เออนี่เด้อ
เตรียมลอกครับคุณผู้ชมดูผลงาน ไอ้กาวนี่ก็เหนียวพอสมควรนะนี่ มันจะคอยดึงสติกเกอร์ตาม ตอนแรกเป็นกับกูคิดว่าสั่งผิด นี่ไง เห็นหน้าถุงมันเป็นสีเทาแบบนี้ สีดำแบบนี้คิดว่าไม่ได้เป็นขอบแดง ถ้าไม่เป็นขอบแดงนี่สั่งผิดเลยนะ ไม่มีฟองเลยใช่ไหม
อืม เอาดึงมาแบบนี้มันจะไม่พอ อ๋อมันเป็นลายเราก็นึกว่ามันขาด
<laughs>
อืม
มันเป็นลายอยู่ตรงขอบ ไม่มีฟอง
ถ้าว่าลอกดึงเอาเลยอ่ะมันต้องแบบ
สติ๊กเกอร์ดึงตามเลย
ไม่เกินนี้นะ
เนียน ดูพื้นผิว เนียนๆเลยคุณผู้ชมดู ไม่มีฟอง ถ้ามีฟองนี่งานเข้าเลย แต่ข้างหน้าจะติดง่ายกว่าข้างหลังมั้ง
หลังมันโค้ง
ข้างหลังมันมีช่วงมุมโค้งเยอะ เนียนๆเลย ไม่มีฟอง ผ่านอย่างนี้ผ่าน เป็นไงฮะ คุณผู้ชมดูตามไปกับผมเลยนะ เนียนไหม อันนี้คือ อ๋อ จุดน้ำ เนียนๆ ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> นะหลุดตรงปลายชอบหลุดตรงปลายอย่างเงี้ย เพราะปลายมันยังไม่แน่นดี
เป็นพูด
ใช่
อันนี้เป็นพูด
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดการข้างหลังกันต่อก็โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยพี่โมดจับข้างหลังก่อนเพราะข้างหลังจะยากกว่าเดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ